ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรัตนบุรี ภายใต้การบริหารงานของนางพันนีชุบขุนทศผู้อำนวยการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรัตนบุรี ขอนำเสนอกิจกรรมที่ดำเนินการตามบทบาทหน้าที่นโยบายกรมส่งเสริมการเรียนรู้และภาคีเครือข่ายประจำเดือนเมษายน 2568 โดยมีกิจกรรมที่ดำเนินการดังต่อไปนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรัตนบุรี จัดโครงการ 2 เมษาส่งเสริมรักการอ่านสารการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยมีนางพันนีชุบขุนทศผู้อำนวยการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรัตนบุรีเป็นประธาน โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาบุคลากรด้านการสรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ไตรมาส 12 บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรัตนบุรี ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 พิธีลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสำคัญของชาติ พิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2568 กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช 25 เมษายน ประชุมเชิงปฏิบัติการบูรณาการสร้างพลเมืองคุณภาพระยะที่ 2 ระดับอำเภอ นางพนีชุบขุนทศเข้าร่วมการประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ครั้งที่ 3 2568 โครงการสร้างงานสร้างรายได้ระหว่างเรียน และพิธีลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการสร้างงานสร้างรายได้ระหว่างเรียน ระหว่างกรมส่งเสริมการเรียนรู้กับบริษัท Green Power World จำกัด นางพนีชุบขุนทศร่วมปลูกไผ่สังหม่นตามโครงการสร้างงานสร้างรายได้ระหว่างเรียน นางพนีชุบขุนทศร่วมประชุมผู้บริหารสำนักงานสกรประจำจังหวัดสุรินทร์ประจำเดือนเมษายน 2568 โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนส่งเสริมการเรียนรู้ระยะ 3 ปี พุทธศักราช 2568 ถึงพุทธศักราช 2570 ระยะที่ 2 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุรินทร์ นายพีรพงษ์รุ่งเรืองศิลป์ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุรินทร์ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติหน้าที่และชี้แจงแนวทาง การสำรวจข้อมูลความคิดเห็นต่อร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรให้แก่บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรัตนบุรี นางพรรณี ชุบขุนทด ร่วมเป็นคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการในสังกัดสำนักงานสกรประจำจังหวัดสุรินทร์ประจำปีงบประมาณ 2568 นางพรรณี ชุบขุนทด ประชุมบุคลากรประจำเดือนเมษายน 2568 สัญจร เพื่อชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงาน บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรัตนบุรี ร่วมรดน้ำขอพรพันจ่าเอกสุวิน ห้องแซง นายอำเภอรัตนบุรี เนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรัตนบุรี นำโดยนางพรรณี ชุบขุนทด ไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่และบุคลากร ร่วมรดน้ำขอพรนางพรรณี ชุบขุนทด เนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์เพื่อความเป็นสิริมงคล บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรัตนบุรี ร่วมทำกิจกรรม 5 ส โดยร่วมกันทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรัตนบุรี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรัตนบุรี ขอจบการนำเสนอกิจกรรมที่ดำเนินการตามบทบาทหน้าที่นโยบายกรมส่งเสริมการเรียนรู้และภาคีเครือข่าย ประจำเดือนเมษายน 2568 ไว้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณและสวัสดี
ขอลาท่านผู้ฟังเบิดแต่ลำ ทางสั้นหันยาวเจ้าทางรอง โอ้โอ เดี๋ยวอ่อนกอดหมอนนอนเคียง แกบหมอนนอนเคียง เอาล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 าที เอาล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 าที ขอให้โชคดีทุกท่านเถิดนา ยกแขนดูนาฬิกา ยกแขนดูนาฬิกา สมควรแล้วนะ ผมขอลาก่อน สมควรแล้วนะ ขอเชิญลาก่อน กลับเมือนอนทางบ้าน บ้านมะฮีนั้นบ่อนเก่า บ่อนเก่า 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 โอ้ บ่อนเก่า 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 ขอลาเพียงเท่านี้ ขอไว้ท่านผู้ฟังนั่นละนานี่นวลนา ละนานี่นวลนา มะนาวในในในจริงเอ้ย มะนาวในในในจริงเอ้ย ในจริงเอ้ย
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้เราสร้างฝันให้เป็นจริงตั้งแต่ต้น พัฒนาตนเองทลายลาภรณ์ให้ความหวังวิ่งตามทุกคน การเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่เคยสาย เรียนรู้ไปให้รู้คุณค่าของใจ สนับสนุนทุกทางยิ่งใหญ่เพื่อพัฒนาชีวิตไปด้วยกัน รัตนบุรีศูนย์ส่งเสริม สร้างในฝันให้เป็นจริงได้ การเรียนรู้ก้าวต่อไป สนับสนุนคนไทยทุกคน การศึกษาคุณวุฒิตามระดับไม่ย่อท้อต่อความฝันยืนยาว ศูนย์แห่งนี้ยินดีครองแล้วสนับสนุนทุกคนไม่ว่าใด การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมสร้างฝันให้เป็นจริง การเรียนรู้ในรูปแบบอื่นชื่นใจจริง การเรียนรู้ที่ทำให้เรายิ้มยาวนาน รัตนบุรีร่วมส่งเสริม สร้างในฝันให้เป็นจริงได้ การเรียนรู้ก้าวต่อไป สนับสนุนคนไทยทุกคน